สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการ Crop รูปภาพให้เป็นรูปทรงต่างๆด้วยโปรแกรม PowerPoint กันนะคะ สำหรับวันนี้เรามี สอง วิธีด้วยกันค่ะ แล้วเราจะสอนในเรื่องของการใช้รูปหกเหลี่ยมกันนะคะ วันนี้ที่จะนำมาเป็นตัวอย่างให้ดูค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ วิธีที่หนึ่งค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้อง insert ข้อมูลรูปภาพออกมานะคะ เข้ามานะคะ เราใช้เป็นรูปภาพที่หนึ่งนะคะ insert เข้ามา เสร็จแล้วเราไปเลือกที่ Crop นะคะ แล้วเลือกรูปร่างค่ะ เป็นหกเหลี่ยมนะคะ สังเกตไหมคะว่ารูปภาพจะมีขนาดที่อัตราส่วนไม่เท่ากัน เราไปคลิกที่ Crop อีกหนึ่งครั้งนะคะ คลิกที่ Crop เลยนะคะ เราเลือกเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เลื่อนรูปภาพค่ะ ว่าเราจะให้จัดอยู่ในระดับไหนนะคะ ว่าเราจะใช้รูปภาพส่วนไหนบ้างนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วปรับขนาดของรูปภาพนะคะ สามนะคะนะคะ เราก็จะได้รูปภาพมาหนึ่งรูปภาพนะคะ เราเราจะลองสักสามรูปภาพกันนะคะ สำหรับวิธีที่หนึ่ง เราก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ ไปเลือกรูปภาพเข้ามานะคะ ไปที่ Crop เหมือนเดิมค่ะ เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ ก็จะอัตโนมัตินะคะ แล้วเราก็ไปเลือกที่หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เลื่อนรูปภาพค่ะ ให้อยู่ในกรอบที่เราต้องการนะคะ เมื่อได้แล้วก็ปรับขนาดให้เป็นสักสามนะคะ เราก็จะได้รูปภาพมาแบบนี้นะคะ ค่ะ รูปภาพที่สามนะคะ เช่นเดิมค่ะ ไปที่ Crop เช่นเดิมนะคะ กดที่ Crop นะคะเลือกเป็นรูปหกเหลี่ยมค่ะ ก็ไปปรับอัตราส่วนสัดส่วนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ เราปรับขนาดรูปภาพค่ะ ว่าเราจะให้อยู่ในระดับไหนนะคะ กด Enter หนึ่งครั้ง แล้วเราก็ปรับให้เป็นสามนะคะ ค่ะ เราก็จะได้เสร็จแล้วค่ะ ในรูปในเรื่องของวิธีที่หนึ่งนะคะ เราสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะคะส่วนวิธีที่สองค่ะ เราก็จะใช้รูปภาพแบบเดิมนะคะ เรา insert รูปภาพมานะคะ เดี๋ยวไปคลิกที่ insert ค่ะ กดที่ Shape แล้วคลิกเลือกรูปหกเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วเรากดชิปค้างไว้ค่ะ แล้วก็ลากด้วยเมาส์นะคะ เราใช้เมาส์หมุนนะคะ ให้เป็นรูปหกเหลี่ยมได้ตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าเรามองไม่เห็นนะคะ เราไปกดที่ Shape นะคะ Fill แล้วก็กด More Fill แล้วก็เราจะเห็น Transparency นะคะ เราก็เลือกสักประมาณ ห้าสิบ ก็ได้ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เราก็จะมองเห็นว่าเราจะได้อยากได้รูปภาพในในส่วนตรงไหนบ้างนะคะ แล้วกดชิปค้างไว้ค่ะ เราก็ย่อลงมานะคะ แล้วก็ลองเลือกนะคะ ว่าเราจะได้ในส่วนของรูปภาพที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็ได้ภาพที่เมื่อเราได้ภาพที่เราต้องการแล้วนะคะ เรากดคลิกรูปภาพหนึ่งรูปข้างหลังรูปภาพนะคะ เมาส์รูปภาพแล้วก็กดชิปค้างไว้คลิกที่รูปภาพรูปทรงนะคะ รูปทรงด้านหน้านะคะ กดแล้ว เสร็จเมื่อเสร็จแล้วก็ไปคลิกที่ Shape Format ค่ะ เลือก Merge Shape นะคะ แล้วเลือก Intersect ก็จะได้เป็นรูปภาพนี้มาค่ะ แล้วก็ปรับเป็นสามนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ขนาดเราก็ทำแบบนี้เหมือนกันอีกสองครั้งนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบดูความแตกต่างว่าเราสามารถไปนำไปใช้ในงานแบบไหนได้บ้างนะคะ อยู่ที่การใช้งานของเราค่ะ เช่นเดิมค่ะ ภาคนะคะ แล้วเราก็หมุนหกเหลี่ยม อยู่ที่การใช้งานของเราเลยนะคะเราจะเลือกส่วนไหน อันนี้ก็คือเราได้ในระดับนี้แล้วนะคะไปที่ Shape ถ้าเราได้ในสิ่งต้องการแล้วเราก็ประมาณ ห้าสิบแล้วค่ะ แล้วก็มองเห็นโอเคค่ะ เลือกคลิกที่รูปภาพข้างหลังนะคะ แล้วก็กดชิปหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกที่รูปทรงค่ะ กดไปที่ Shape Format ค่ะ เราเลือกจุดตัดค่ะ Intersect ค่ะ ก็จะได้รูปภาพ แล้วปรับขนาดให้เป็นสามนะคะ เราจะได้รูปภาพระดับนี้ค่ะ อีกรูปหนึ่งนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบกัน รูปภาพมาอีกรูปภาพที่สามนะคะ เสร็จแล้วเราไปที่ Insert ค่ะ Shape เช่นเดิมค่ะ หกเหลี่ยมค่ะ เราลองเลือกหมุนนะคะ แล้วก็เลือกหมุนเราเลือกใบหน้านะคะใบหน้าถ้าเรามองไม่เห็นนะคะ เราก็ไปที่ More Fill นะคะ Transparency สี่สิบก็ได้ค่ะ อันนี้ก็มองเห็นนะคะ ว่าเราจะเลือกใบหน้า เสร็จแล้วคลิกข้างหลังรูปภาพหนึ่งครั้ง แล้วก็รูปภาพหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ที่ Shape Format กด Intersect ก็จะได้รูปภาพปรับขนาดให้เป็นสามนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้รูปภาพมาแบบนี้ค่ะ สอง วิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองนะคะ เพื่อเปรียบเทียบกันในการนำไปใช้งานก็สวยคนละรูปแบบนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ